ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้เราก็มาดูคลิปต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือ เราทำโขไว้แล้วครับ เอาหน้าดินแดงนะครับ หน้าดินแดงที่ ปลูกเพาะทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีนะครับที่เพื่อนๆซื้อไปที่เป็นถุงสีดินแดงๆนี่นะครับ เราก็มาทำเป็นโขทุเรียน คือเป็นสารฝันปรับปรุงดินของเรานะครับ สำหรับทุเรียน1 ปีขึ้นไป นะครับเพื่อนๆ คราวนี้เราก็ ทำเสร็จแล้ว นี่ครับ อันนี้เราก็จะมาเอา ใบกล้วยนะครับใบกล้วย ใบกล้วย ใบกล้วยเราก็จะเอาใบกล้วยมา ที่โขทุเรียนนะครับ คือคุมความชื้นไว้นะครับคือคุมความชื้นไว้ โขทุเรียนนะครับ ปีหนึ่งเราก็จะ คุมเฉพาะหน้าร้อนนะครับหน้าฝนก็ กว่าจะถึงหน้าฝนมันก็ย่อยสลายแล้วนะครับเพื่อนๆพอหน้าฝนเราจะไม่คุมนะครับ ที่เห็นเป็นแดงๆนี่ก็คือสารฝันปรับปรุงดินนะครับก็มี ส่วนผสมก็มีไคโตโรไมต์ฮิวมิก เร่งรากกระชากใบ สารกำจัดโรคพืช แล้วก็ โคโลไมต์นะครับ ไปส่วนผสม ที่ว่าดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ 062-567-8114 นะครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็ นะครับเอา ใบกล้วยนะครับเอาใบกล้วย เอาใบกล้วยมาคุมนะครับใบกล้วยมาคุม มาคุมไว้นะครับคุมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็กัน ความชื้นนะครับความชื้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ลักษณะนี้นะคุม คือคุมแค่ ตรงนี้นะครับโคนมัน ถึงโคนเราจะไม่คุมนะครับตรงโคนนี่ เราจะไม่คุมนะครับเราจะไม่คุมครับมันมีอยู่แล้วครับเพื่อนๆ เราจะไม่คุมไปถึงนู่นเราจะคุมที่เราทำโคใหม่นี่นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ สอบถามได้นะครับสำหรับสารฝันปรับปรุงดินของเรานะครับ ครับเพื่อนๆครับสวัสดีนะครับ